สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ กับทีมงานเมียนาย <laughs> ตาเสริฐว่าจะขอแนะนำสูตรเนี่ยกำ อะไรอย่างก็ตานึ่ง
นึ่งหนู
หนูปุ๊ก หรือหนูพุก นี่นะครับ แฟนคลับก็บอกแนะนำขนาดว่าต้องผัดเผ็ดต้องแกงอ่อม
เองเด้อ
อยากกินกันที่
เผ็ดตาเดี๋ยวขอใส่ด้วย
ผลประตักมา
เดี๋ยวก่อนอันนี้ก่อนอันนี้กับเดี๋ยว
ผลประตักมาไอ้เนี่ย
อันนี้เป็นหนูพุก หรือหนูปุ๊กนะครับ
เขาจะทำวิธีเขาจะเอานึ่ง
เอานึ่ง
เป็นตัวเนี่ย
อ๋อนึ่งเป็นตัวเขาตำเครื่องยัดไส้
ทำเครื่องยัดไส้
อ๋อ
ที่เขาพาพกนี่นะ
ครับ
เขาจะเอา ตำพริกนี่เอาใส่ในนี้ เขาจะเอานึ่ง
ครับ
อันนี้เครื่องปรุงมัน
อ้าวนี่ตาเสิร์ชจะแนะนำนะครับ
เกลือรสดี
ครับ
กะปิผงชูรส
ครับ ครับ
กระเทียม
ครับ
ขนอง
ครับ
มะแคนพริก
ครับ
จะไข่
ครับ ขมิ้น
ขมิ้น
อ๋อนี่นะส่วนที่ผสมที่เขาจะไปโขลก
ครบสูตร ไปโขลกบดแล้วก็อย่ามาใส่กับหนูนึ่ง
บดอาหารชี
โอ้เนี่ยครับใส่รากผักชีตัวก็หอม
ห้าผักชี
พร้อม
ไอ้นั่นเหรอ
นะครับ
ใบมะกรูดเหรอใส่ก่อนนะ
ใบมะกรูดใส่เดี๋ยว
ใส่กาใบมะกรูดเนี่ย
ใบมะกรูดเขาก็
ใบมะกรูดมาได้เก็บเลยนะ
ผสมปุ๊บเขาก็ใบมะกรูดเขาแตะหน้าเลย
อ๋อดับคาวเนาะ
ตัดขาว
เก็บตันเลยแต่นาเอาไอ้เนี่ย
แฟนคลับ <laughs> แฟนคลับก็แนะนำขนาดว่าคือทำแบบผัดเผ็ดคั่วแฮม หลายอย่างแกงอ่อมแต่วันนี้เอาสูตรนึ่งก่อนนะครับนึ่งเป็นตัว
นึ่งก่อน
แต่พี่น้องตั้งชาวอีสานเปิ้นนี่เปิ้นคงจะกินนะครับนึ่ง เพราะก็เคยได้ยินมาอยู่
ลองมาเนี่ยนึ่งเป็นตัวเนี่ย
นึ่งเป็นตัวทรงเครื่องเนาะ
ตัวทรงเครื่อง
ครับ แล้วป้ามีความเห็นว่าได้ผ่อง นะเคยกินกับป้า
เคยกินอร่อย
แต่ กันครับ
อร่อย
อ๋ออร่อยกับจัดไป
ไปเลย
เดี๋ยวเขาจะทำ ส่วนผสมต่างๆของน้ำพริกนะครับ
พริกลงเลย
ตามหมูกันก็นี้
มันต้องบดด้วยกันนะมันต้องเด็ก
ทำมาแค่ไหนก็ได้
ใส่เครื่องเยอะๆหน่อยตาเนาะ
เครื่องเยอะ
ของขาว
ป่าใส่ละคนละคนละหมดละ
ก่อน <laughs> รุ่นหนึ่งแล้วครับ
โอ้
เอาใส่ยาฆ่าเชื้อด้วยกัน
ใส่แล้ว
คนไหนตัวหันเนาะ
แนะนำเป็นโคกหินนะครับเนอะแล้วโคกหินนี่มันจะละเอียดเลี้ยว
นู่นแมงหนูนะ
กว่าพวกดินโคกดิน
เนี่ยแมงหนูเนี่ยหันนะ
ครับคืน
ตั้งหน้าก็ดีตอกตั้งหลังก็ดีแดะ
เนี่ย
เซียนบุญได้มา3ตัว
วันนี้ได้อย่างกินนะ
แต่เจ้าได้แหม3ตัวเนาะ แต่วันนี้เขาแยก3ตัวก่อน เมนูอื่นนะครับเดี๋ยวคอยติดตาม
ยังมันชอบผมเลยอ่ะ
เราจะทำทุกอย่างเลยนะครับที่แฟนคลับแนะนำมา
ไอ้เด็ก เนาะหมู11
แต่วันนี้เขาเอาแบบสูตรแปลกๆหน่อย
ไก่เนาะใส่ไปเนาะ รถหน้าใครเนาะ
นึ่งหนูปุ๊กนะครับ
ฮะ
หลายเชื่อว่าหลายๆคนคงจะบ่เคยกิน
ตกอย่างกันนี้เนาะแม่อุ้มเลยเนาะ
หนังเนอ
คนหาหนูอ่ะ
ดึงพวกนั้น
แต่ตาบอกว่าถ้าไม่ได้กินเนี่ยยังไง
อย่าเพิ่งรับตาตอนนี้
<laughs>
เพิ่งรับตานอน
ใครเนี่ยใครเนาะ
ถ้าไม่ได้กินหนูนึ่งนี่นะครับ
เจ้าสืบวันโซ่เมื่อวัน
อ้าว
รู้สึกว่ามันแน่นักเท่าไร
ก่อน มาซึกว่าโคกเสียงบ่ค่อยได้ดังตัวนี้ตัวไหนแก้ข่าวให้หน่อย
เสียงมาค่อยแต่ไร
เสียงแต่มือสั่นให้กับบุญอีน้อยกะ
ก่อนเปิดวังใจเย็นนะครับเด้อ
อีก้าวอียาคนนี้ มันมาอียา
สูตรนี้เด็ดนะครับตาเสริฐ
พวกเขา
ขอแนะนำเลย ลองไปทำดูนะครับหนูเขาได้มาแต่คืนได้มาคืนก่อน
คือแล้วนี่ มันร้อยนะก็ได้แก่ร้อยนะปล่อยนี่
คนตำน้ำพริกก็เรื่องมือจะอ่อนให้หมอ
เนี่ย
ก่อน
อันนี้แน่ขาดแน่
มาเดินเฮ้ยคนตำน้ำพริกนี่ก่ะ
เออแม่พ่อหน่อยซื้อ
ป่ออ่อนแล้วน่ะ
ไปหอเลย
นี่อันนั้นก็ปิ้งอย่างกะ
ไปหนึ่ง
เอกปิ้งยังไงเอก
ใส่ตุน
ไส้ตุน ตาเสร็จกันได้ไหมแล้ววันนี้นะ3ตัว นะครับไส้ตุน
ยังไม่มาเลยอ่ะ
สามตัวมีกิโลหนึ่ง
ฮะตัวกิโลนี่ล่ะ
เออสามตัวกิโล
อ๋อครับ ถ้าเสือลืมไปยังเม็ดผักชีนะครับเดี๋ยวแกนหอมป้อม
แต่
ใส่เห็นหน่อย
ขาดนี่มันได้แล้วเนี่ยนะ
มันจะหอมเนาะ
ไม่ใส่กะ
ลืมกี้เนี่ยแขนร่อนนะก้าวันนี้ตำพริก
พูดจะแล้วเลย
โอ้เราเด้อ
ครับอยู่
ตัวนี้เราก็เตรียมซึ่งไว้แล้วนะครับ
มีข้าวเย็นไว้ให้เรา มีไข่เกยกิน
นี่ช่วยกิน
จะนึ่งนะครับ
เขาตาเหนียวเมื่อไร
เรานึ่งทำมัน
เออนี่ตาใส่
อ้าวตัวนี้น้ำพริกนะครับ สูตรนึ่งหนูนะครับ
เอาแล้ว นั่นเป็นตัวเป็นตัว
เสร็จละ ตอนนี้เขาจะเอามามัก
เออใส่หวานนี่ได้เองว่าห้าม
กับตัวหนูเนี่ยนะครับ
เอากระมังไงมีกันนี่
ใส่หวานขว้างนี่
นี่ไหนบอกเอาด้วยซ้ำ
น้ำมันมันน้อยไป
เดี๋ยว
เอาละเอาพี่
อ้าวพริก อุปกรณ์จะเป็นคนมัก หนูนี่เขาก็ทำให้สะอาดสะอาดนะครับแบบว่าเผาแล้ว
หนูมากเขาหนูกิน
คนก็เผา
หกหลังด้วย
นี่วิธีการคือเครื่องมักไม่ต้อง สูตรนี้เป็นสูตร
เนาะ
ดั้งเดิมอยู่นะครับแต่ว่า
นี่ก็ตัวใส่หมูจ้ะ
บางคนอาจจะไม่ชอบกินแบบนี้
เดี๋ยวกันเดี๋ยวแตงต่อมันอยู่ ตั้งหลังมันได้ท้าเลยนะ
มาย้ำได้เท่าไหร่
อืมตั้งอย่า
หลังถึงมันเตือไอ้เนี่ยเป็นยังนะโอ้บนเขาเนี่ยได้กับมันเนี่ย
ทาเครื่องให้มันครบๆหน้าหลัง
เดี๋ยวเอา ถ้วยใบหนึ่งใส่ต้องให้ซึ้งเนี่ย น้ำมันจะย่อยลง
ผักก็มีนะครับใบมะกรูดนะครับ
มันเล็กคนเนี่ย ไม่เล็กไว้ด้านบนเนี่ยบ้านนั่นบนเนี่ย
ต้นหอมผักชี
เอาพับมา ใส่พับให้ไปด้วย
แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ เมนู
หนึ่ง
ที่แนะนำมานะครับรอสักน้อยนะครับเดี๋ยวเขาจะออกหน้ากันเรื่อยๆ เกิดใหญ่มานี่ก็กำลังเกยครั้งแรกนี่เหมือนกันนะครับเคยเห็น
จะโผล่ได้มาพบอ้าวหมดได้นะนึ่งเลยเนี่ยจะได้
แต่เสือเป็นหัวรับรองสุดยอด
ทำไมมาพบแบบนึ่งหนึ่งเดี๋ยวอ่ะนึ่งหนู แกงอ้อมกุ้ง
แต่ได้มาคือเสือเท่าอะส่งโยเสือเท่าอะ
ทาพริกมันถั่วตัว
บ้านกินไม่กิน
นะครับ
กินกับบุ้งคนเดียว
วันนี้สองคนนั่นน่ะ
เอ้ยบางคนมันเขาอาจจะว่าดูแปลกขนาดนึ่งหนู
เบาจะกิน
ชอบทอด ให้มัน
ได้มากับ
ชีวิตคนบ้านนอกก็เคยหันนี่เหมือนกันนะครับ
คือเสือเท่าเสือเท่าเอาไปขาย
ปิ้ง
มันแน่เขาจะมักเครื่องปิ้งของเนาะ ปิ้งท้าเกลือกันแล้วหน้าหนูเนี่ย
โอ้นี่เอานึ่งไปก่อนวันนี้เอานึ่งก่อนเนาะ
เออ
ตัวไปเอาอันนั่นมาห้องนั่นมาสิ่งไม้สองมาห้องอันนั้นมาก่อนไหม
เนาะ
เดี๋ยวซึ่งฟื้นก่อนว่ะ ใส่เน็ตให้กูก่อน
เหมาะกะ
นะ
เหมาะ
แซวกันแล้วนะอยู่ทั้งพุ่นนะ เออ
นี่เหมาะมันน่าหนาว
ทีมงาน
เดี๋ยวซึ่งฟื้นไง
กิน
นี่นะครับ
มักไว้สักเกินชั่วโมง
ทั้งต่อมันข้างในมัน
มักไปเมินเนาะ
นึ่งเลยก้า
มันมักเห็น
นึ่งเลย
นึ่งเลย
มันได้เข้าซึมเข้าไปใน
กะ
มักนึ่งแล้วก็เอาไปใส่
เนื้อหมดอ่ะ
พกตองพกนะ
เดี๋ยวก็เอาไปพุ่นก็ใส่อยู่ในน้ำกะอยู่ในพุ่นนั่น
พริกใส่มันหมด
เอากระใส่ดึงกระมังหรอเจ๊ก้า
ใส่ไหนเนาะ เดี๋ยวเอาถ้วยมาใส่น้ำเนี่ย
นึ่งป่าแล้วกา
กำลังก็เห็นเหมือนกันตอนนี้นะ
แล้วหน้ามันรู้เอาอย่างตรง
ไอ้บุญเนาะ
สามกับ
มาเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงกันเนาะใส่นั่นเนาะ
เดี๋ยวกัน
พักแล้วพักไว้ที่หลังแหละ
เดี๋ยวพักเดี๋ยวใส่ตั้งหน้ามันนี้
อ๋อโอเคโอเค
เราไปเลี้ยงกัน
ชามนี่เขาก็เอาวางไว้
ห้อง
เอาน้ำมัน
เขาจะ ลองเอาน้ำมันนะครับน้ำนึ่ง
น้ำใส่โคกสักหน่อยก่อน
ของหนู
ว่าไปใส่อย่างมันก็ย่อยลงว่ากา
โอเคครับ
เอาใบตองเข้าห้องเสร็จก่อน ห้องหนู
เรื่องมันแกงหลวง
ใบตองหรือใบขมิ้นเนาะจิเหมาะเนาะ
เขาไม่เนาะ
มัน
ผู้ไหน
นั่นแหละ
อันเนาะ
เอาละเอาละ
ตองกระซีเป็นหูเป็นหูน้อยน้อยเดี๋ยวบอกให้มันคิดเล็กกว่าได้ดูมันนานขึ้นเหรอ
เอาละ
ให้มันเป็นหูเป็นหูผมจะได้ระบายเนาะ
มันจะได้ก่อนเร็วหน่อย
เอาละ
น้ำห้อนแล้วกะรอน้ำห้อนกันก็
ใส่เลยใส่เลย
เอาใส่เลย
อ๋อใส่เลยอ่ะ ก่อน นี่นะครับตาสืดบอกว่า
แต่ เหมาะตรงนี้
สูตรเนี่ยสุดยอดใครก็ติดใจนะครับตาสืดทำให้คนกิน แต่บ้านเฮาอาจจะบักเกยนะครับ คนอาจจะคั่วแฮม ผัดเผ็ด แกงอ่อม แต่มื้อนี้เดี๋ยวเขาจะแนะนำทีหลังวันอื่น แต่วันนี้ขอเสนอ นึ่งหนูก่อนนะครับ
เอ้าเรียบร้อย
อันนี้ก็พักลุยนะครับต้นหอมผักชี
เนี่ยมันออกในที่มันเหมาะขนาดนี้
ใบมะกรูด
ต้นหอม
ผักชีฝรั่งนะครับ
เอาปอบไม่หอม ที่ฝรั่ง เป็นใบมะกรูด
มึงอีกครับพักอย่างอื่นใส่เนาะ
มาใส่ละ
อ๋อโอเคนะครับ
แต่จอดเทวางได้ไง
สุดยอด
เราจะรอให้มันสุกเราจะมาพิสูจน์ดูว่ารสชาติเป็นไงพ่องนะครับ
แล้วจันจ่อห้อง
เจ้าก็ไปเก็บไก่เนาะ
<laughs> เราเสร็จเอาจันจ่อใส่หน้าตั้งน้อยเอาปกหน้าให้น้อยมันจะได้หอม นะครับ
มาวอด
มาติดกันเนี่ย หินหมดละ <laughs> ใบ
ก็
ตาบอกลองเอาไปทำดูเนาะ
อ่า
ตาว่าลองสุดยอด
เข้าอ่ะ
นะครับ นึ่งแนะนำนึ่งเตาถ่าน เตาแก๊สก็ได้นะครับ
ก็การจิ้มหม้ออะไรฮะ เนี่ยปิดกัน
ตอนนี้ก็จันจ่อเนาะ นี่น้อย เอาละปิดไว้อย่างเดียวเติมไฟอย่างเดียวตาเนาะ
เติมไฟอย่างเดียว
ครับ โอเคครับเดี๋ยวจะมาพิสูจน์ดูนะครับเปิดพิสดาร <laughs> หนูนึ่ง <laughs> หนูพุกนึ่งเนาะ
ตัวนี้ไปไกลขนาด
แกง
เอ๊ะจะได้ขุนแผนขุนจ้างเอาจะได้กดอกนี่
คุณจ้าง
เปิดอะไรเนาะ
ลูกจะหนาวแล้วเนี่ย
โอ้ขุนจ้างโอ้นี่มีข้าวหลามเผาเด้อ ว้า
ขอ
จุด
ถึงนี่ชุกนี่ชุกอะ
ฮะเดี๋ยวรอมันเปื่อยหน่อยกะ
มันเปื่อยมันเปื่อย
โอ้นี่นะครับเปิดพิสดารนึ่งหนูนะครับปุ๊ก
หอม
หอมขนาด ตา อันนี้นะจะเปิดพิสดารละตาเสือแนะนำขนาดตัวนี้นะ
ชุกแล้ว
แข็งตัวนี้อ่ะ
ไปเอา
นั่นก่อน
ปากกดดูถ้ามันแข็งยังเหมือนนี่เดี๋ยวผมก็ปีนก็ปีนก็
มันเปื่อยมัน
ฮะ
กำปลา
มันเปื่อยอยู่จ้ะ
ปีนต้องลง
ปีน
ปีละปีละ
มันเหมือนกันนะ
ปีละ
มันอบมัน
เอาพอหน้า
โอ้น้ำหอมแต่ละละสุดยอด
โอ้ น้ำซุปน้ำซุป
ใครเอาให้ซ้ำออกมันเอาอีก
มันเอาอันนั้นละ
เราจะเอากระมังออกก่อนนี่เขาจะนึ่งละ
อันนี้หัวเจื้อมันนะหัวเจื้อมันแท้ๆเลยนะ
โอ้โหมีกระถานี่แอน
นี่น้ำซุป
จะห้อน
จิ้
จิ้มมาบ่
จิ้มมาจิ้ม
จิ้มมา
กันอย่าเอาตองมาห่อมาห่อ
มันใจยัง
หมุนดิ้นเลย เฮ้ยเนี่ยแล้วกันนึ่งเหนียวมันมาไข่ซุป
นะ เขาว่ากุ๊กก้อนกุ๊กก้อนเนี่ยแก้มแอนสีชมพูอองตอง
เจ้าว่ะ
จับแล้ว
มันอายมันขึ้นกับด้านข้างและด้านกลางมัน
มันไปซุกมันไปซุกเลยกินดิบกับแอน
เหมาะแต่
ครับ
นี่เอาหมอ
จิ้มข้างนอกจิ้มข้างนอก
จิ้มมือพอเลย
จิ้มน้ำ
น้ำมันนะครับ
น้ำซุป
มันหอมเครื่องเนาะ ไหลลงหั่นหมดเนาะ โอเคครับเดี๋ยวจะจิ้ม
ได้มั้ย
รอจิ้มตัวนะครับเด้อ
เมื่อตักเอาน้ำในหม้อ
อ้าวตอนนี้หนูนึ่งเขา
โอ้มันหอมแต่ว่ะ
เนาะ อ๋อต้องเขาจะเปิดพิสดาร
สุกแล้ว
เดี๋ยวตักก่อนนะครับ อ้าวเอาละครับเขาจะตักมาจิ้มแล้วเด้อ
เอาตัวน้อยก่อนเนาะ
สองตัวเลย เอาสองตัวเลยมันเนี่ย
ว้า
เน็ตแต่
เอ้ย ไอออกดีเหงาเนี่ยใช่
ดู หอมสดๆเครื่องนะไปเดี๋ยวมาจิ้มกันว่ากับยาฆ่าเชื้อหนักๆ
เป็นอย่างเงี้ย
เอาละเนอะเดี๋ยวนี้ทีมงานเราจะจิ้มแล้วครับ สูตร
นี่ขอจิ้มหางก่อน
เสร็จยก
หัวกินหัวมันกะ
คุณได้หมอหัวเอาแล้ว
มันล่ะ โอ้มันกะ เสือตัวหัว อันนี้ก็เป็น
อันนี้กินหาง
ของกินของ
ตับเหนียว
คนชาวบ้านเฮานี่แหละนะครับแต่บางคนก็บ่เปิ้นบ่เคยทำมาได้นะครับ
อันนี้
ตับ
นี่ไหม
จอนตักเขาเนี่ย
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวเอก
ไหนเนาะ
เปื่อยก็โอ้ดูเนื้อขาวจุลุ
นี่กัน
โอ้นี่กินเครื่องใน เองเนี่ยชอบกินเครื่องใน
นี่ตัวนี่ตัวเดี๋ยว
ข้าเชื่อกันเอ้า
แต่เฮ้ย
ชอบกินเครื่องใน ไส้ตุนนี่มักขนาด
บรรยากาศม่วงมากนะ
ฮะ
เยี่ยมอะไร
ฮะ โอ้โหฮะ โอ้ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับ
เกลือน้อยเหรอ เกลือใส่น้อยบ่
น้ำป่าฮด นี่ก็เป็นสูตรของตาเสิร์ต คนแบบว่าบางเตือบ่เคยเห็น ก็อาจจะงงหน่อยว่ามันนึ่งได้จังไงนะครับแต่ตาเสิร์ตบอกรับรองว่าสุดยอด
แต่ตัวนี้หัวมันขาด
เอ๊ะหมอหัวไปหมดละกะ
หมอหัวไปละ
คือเขาหัวหมดแล้ว เดี๋ยวชีวิตคนมันนอกขอจิ้มกำนะครับ ก่อนมันหูดีเนี่ยมือกล้องสมัครเล่นมือกล้องมือสองเด้อ
ต้องห่อหนึ่งห่อแค่ หนึ่ง
น่ะโอ้ขาอุ้ยไปไหนขาอุ้ยโอ้นี่ดู เหมาะขนาดนะครับ โธ่
ได้ถ่ายเดี๋ยว
เดี๋ยว นี่พอนะครับโอ้เนื้อมันเปื่อยขนาดนะครับ
สู้แล้ว
ดู
หลวนนี่นะ
กับเครื่องมาเห็นหน่อยไม่มีเข้ากันนะครับ อ่ะของข้าวได้ค่าเจื่อยนะเลย
เพชรน้อยเหรอ
น้อยพริกไปกำป่ะ
ถ้าแบบเพชรมันบล้ำ เนาะ
ขาดย่าง แบบกุด ก็ใส่ดู
ไปละ
อะไรวะ เป็นไง
ยอด
ไอ้
มันเนื้อมันนิ่ม
นิ่ม
แล้วเครื่องก็เหมาะเลยเครื่องหอม
นี่เอานี่กำเนี่ย
สุดยอด
อันนี้หอมกันเนี่ยขาตัวเนี่ย
อันนี้วันนี้ผมมาเปิดพิสดารไข่โค้งอย่างบอกเคยทำนะครับลองไปทำดู อร่อยมากๆแต่หนูเขาทำแล้วต้องเผาไงตัวเอง ก็มาย่างนะครับแล้วก็มันนั่น นึ่ง
น้อยเฮ้ย
น่าเสิร์ชมากหัวแหละ
มักหัว
โอ้ครับ
โมหัว
โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเขาจะ ต่อไปเนี่ยเขาไปหามาเดี๋ยวเราจะทำเมนูอื่นเป็นครับแนะนำว่าผัดเผ็ดผ่อง แกงอ่อมผ่อง เนาะโอ้แห้งผ่อง จะจัดให้ แต่วันนี้ตาเสือบอกขอเป็นนึ่งหนูทรงเครื่องก่อน
จะกินกับข้าวเหนียวเหมาะนะ
ไข่บักไข่มักหนูลองไปทำดูนะครับแล้วลองบักคาวเลย รสชาติดีมาก นะครับ วันนี้ขอบคุณตาเสิร์ชนะครับเด้อมาแนะนำสูตร ขอบคุณทีมงานเมียนายทุกคน เด็กตัว ป้าก็บอกเอาขาวอุ้ยคือป้าเนอะ <laughs> อยู่บน
เอาไว้ตรงละ
โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
หาอุ้ยโซล่าหาอุ้ยอ่ะ
กด Subscribe กับชีวิตคนบ้านนอก หรือกดติดตามนะครับ กับชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับ คลิปหน้าเราไปตั้งได้แห่งคอยติดตามนะครับสวัสดีครับ